แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Z4 ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงของที่เพิ่งเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมสงกรานต์นะครับว่าเอ้ยของที่เข้ามาเนี่ยมันน่าได้หรือเปล่ามันน่าแลกหรือเปล่าและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยก็คือมันทำยังไงได้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็อันนี้เป็นของสงกรานต์ที่ผมใส่อยู่นะครับผมก็จะเป็นตัวของประดับนะฮะประดับสงกรานต์ตรงนี้เลยนะครับซึ่งมันสวยมากแล้วก็บวก status โคตรดีทุกคนมี HIP มีการตี มี E มีการ E มีทั้ง cri rate cri mage แล้วก็ mana 2,000 ครับบวกดีมาก และที่สำคัญคือโคนสวยมากเนี่ย มันเขียนคำว่าสงกรานต์แบบ คือสวยสวยจริง แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวของแบบปลอกคอเนี่ยเป็นปลอกคอป้ายชื่อเขาเรียกปลอกคอกันน้ำฮัลโหล แล้วก็แหวนครับ อันนี้แหวนสวยมากนะ ทุกคนจะเห็นว่าไอตัวของเท้าผมอ่ะมันจะมีออร่ามาเห็นไหมมันจะมีออร่าน่ารักน่ารักมา อันนี้คือได้จากแหวนนะครับทุกคน ซึ่งตัวของแหวนเนี่ยเวลค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยประมาณด้วย 65 ถึงใส่ได้ แต่ใครที่อยากจะสวยอยากจะหล่อเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาโคลนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เอาจริงๆ status ไม่น่าโคลนนะทุกคน status ดีมากนะครับผมดีแบบดีเลยนะฮะ แล้วก็เสื้อเกงนะครับผมนี่ใช้ได้ครับ status ก็บึ้มบึ้มนะครับผมอ่ะหน้าก็ status ใช้ได้เลยครับไม่แย่ เอาง่ายๆครับของที่เข้าใหม่ในสงกรานต์รอบเนี้ยคือดีเยอะมากๆนะครับผมอ่ะประมาณนั้น status คือสวยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันดีกว่าว่า ในการอัปเดตของรอบที่ผ่านมาหรือเมื่อวานเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับ หน้าเว็บนะครับ calculator อันนี้ผมอาจจะไปไวๆนิดนึงนะ เราจะเจาะลึกในเรื่องของของกันซะเยอะนะครับผมอ่ะของเนี่ย <coughs> โดยภาพรวมเนี่ย ตอนนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด3อย่างด้วยกัน <coughs> คือ 1 จากตัวของกิจกรรมสงกรานต์เองนะครับผมอ่ะไอกิจกรรมเนี่ยผมสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะ การที่เราจะได้กิจกรรมสงกรานต์ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันจะต้องฟาร์มตัวของดัน Subway ดันเกฟ1ถึงเกฟ4แล้วก็ดันจีนตรงนี้เห็นไหม ถ้าในกรณีที่เราฟาร์มนั้นพวกนี้เสร็จปั๊บเนี่ย เวลาที่ปกติเราออกไปเราจะเจอโจ๊กใช่ปะพอเราออกไปเจอโจ๊กเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ ไอ้ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ตรงที่เป็นโจ๊กเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากโจ๊กเนี่ยเป็นตัวของบอสของสงกรานต์แทนนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยผมพูดเลยว่าไอ้ตัวของการลงดันพวกนี้ก็สร้างมูลค่าในการทำรอบต่อรอบเนี่ยได้เยอะขึ้น เพราะว่าเราจะได้คูปองสีฟ้านี้มา เราจะได้คูปองสีฟ้านี้มาเสร็จปั๊บเนี่ย แล้วเราก็เอาคูปองสีฟ้าเนี่ยเอาไปแลกตัวของพวกของต่างๆ ที่เขามีการ setting ให้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้วยนะว่ายังไงประมาณไหนบ้างนะครับผม ซึ่งใช้เงิน 10M นะครับ แล้วก็คูปองอีก 25 อัน เป็นอะไรที่ดีมากๆ อันนี้เงิน 10M คูปอง 25 อันประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมซึ่ง status ของเนี่ยถือว่าเฟี้ยวเลยนะ เสื้อเกงเนี่ยคือแบบแต่ว่าเด็ดนะครับ มือก็ดีมากๆนะผม มือเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น meta ใหม่เลยทุกคน เพราะว่ามันได้ทั้ง cri แล้วก็ cri damage แต่ว่าราคาก็อาจจะเจ็บไปนิดนึงนะครับผมแต่ไม่ผมว่าราคาก็ไม่ได้แย่มากนะทุกคน ราคาก็ไม่ได้แย่มากนะครับ แล้วก็ต่อไปครับหัวข้อที่2ครับ มันจะได้จากตัวของกล่องสงกรานต์ซึ่งกล่องสงกรานต์เนี่ยมันจะซื้อในเรื่องของ DE Shop นะครับผมซื้อมาเสร็จปั๊บเนี่ยในกล่องสงกรานต์นั้นก็จะประกอบไปด้วย item ต่างๆ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็จะมีของแบบปืนฉีดน้ำมาให้เราเล่นแบบน่ารักน่ารักด้วยนะฮะอันนี้หน้าตาของบอสก็จะประมาณนี้ หน้าตาของบอสก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการเพิ่มของเข้ามาในไข่เซนด้วยนะฮะมีและที่สำคัญนี่ของเข้ามาใหม่ในตู้โยกนะครับอันนี้เป็นหัวข้อที่3นะครับเป็นของที่เข้าใหม่มาใหม่ในตู้ของเดโคหรือตู้โยกที่เราเรียกกันนะครับจะเป็นแหวนออร่าอันนี้แหวนออร่านี่สวยมากนะสวยแบบสวยเลยอ่ะคือมันแบบคล้ายๆกับว่าเป็นออร่ามังกรอ่ะแต่ว่าเป็นออร่าที่เป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นหัวช้างแล้วก็ปืนฉีดน้ำแล้วกันนะครับ status คือดีทั้งคู่นะดีแบบบึ้มๆเลยนะฮะประมาณนั้นละกันนะครับ แล้วก็มีของเข้ามาในขุดด้วยนะครับเป็นแบบหมวกช้างนะครับผมstatus ก็ไม่ได้แย่นะครับผมทีเนี้ยเราพูดไปแล้วว่าไอ้ของมันได้มายังไงบ้างทีเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอีของเนี่ยเราเอามาทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมดูนะ โอ้แต่ว่าผมว่าประดับสงกรานต์มันโคตรสวยทุกคนสวยมากๆจริงๆนะสวยสวยจัดเอามาโคลนก็ได้นะครับดูดิแฟชั่นแบบวีควีคอ่ะ นี่หน้าปะแป้งครับหน้าปะแป้งไปโคตรลั่นโคตรโคตรโดนนะฮะ ทีนี้เวลาที่เราเอามาแลกของเวลาเราฟาร์มซับฟาร์มจีนเสร็จหรือฟาร์มเกรฟต่างๆมาเนี่ยเราได้คูปองมาเรามาแลกกับ NPC ตรงนี้ NPC หน้าหล่อครับแล้วก็มาเลือกสินค้าครับแล้วเราก็จะมีสินค้าให้เราเลือกอย่างเป็นตัวของกระทงเนี้ยซึ่งกระทงเนี่ยเป็นเครื่องประดับที่บวกดีมากๆนะครับทุกคนดู status ได้ทั้ง cri rate ได้ทั้งตัวของ cri damage ได้ทั้งสเปรย์แล้วก็ได้ทั้งแบบ mana แบบบึ้มๆนะครับและใช้เงินแลกน้อยมากนะเพียงแค่ 2M เท่านั้นนะครับนี่แทบจะเป็น meta ใหม่ของการแบบแลกประดับเลยปะเนี่ยแล้วก็เสื้อครับผมเสื้อนี่บวกดีโคตรๆนะครับก็จะเป็นตัวของแบบทั้ง cri rate นะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือในเรื่องของspecial ด้วยมี hip มี special มีเลือดมี mana โคตร work นะครับดีโคตรๆนะดูดิ status โคตรลั่นนะครับนี่ประมาณนี้ แต่ว่าวิวที่ใส่ได้ก็คือ 60 นะครับเนี่ยมีกางเกงครับกางเกงก็บวกดีครับกางเกงกับเสื้อเนี่ยบวกเหมือนกันเลยนะฮะค่อนข้างเฟี้ยวนะครับผมว่าที่ peak สุดน่าจะเป็นมือนะมือเนี่ย2 cri นะเพื่อนๆมือ2 cri เนี่ยน่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยปะของที่แบบเอามาแลกเนี่ยมือเนี่ยมูลค่าน่าจะแพงนะทุกคนเพราะว่ามือมัน2 cri อะแก เงินที่ใช้แลกเนี่ยประมาณสักแถวๆแบบ 30M ประมาณนี้ 30M แล้วก็ได้ของคูปองเนี่ยเอามาแลกมือได้นะครับผมแต่ว่ากิจกรรมมันอยู่ค่อนข้างที่จะนานนะ กิจกรรมอยู่นานมากนะครับผมประมาณแถวๆถึงวันที่22อ่ะเป็นเดือนอ่ะเกือบเดือนอ่ะซึ่งผมว่าถ้าเป็นแรกถ้าผมแลกก็น่าจะเป็นส่วนมือเพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะครับผมอ่ะก็ <coughs> เดี๋ยวเรามาหน้าเว็บจัดของกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับของที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เพราะว่ามันดีจริงมันดีจริงทุกคนเดี๋ยวเราไปหน้าเว็บจับของกันด้วยนะครับ มาดูกัน โอเค ถ้าเป็น meta ตอนนี้เนาะเอ้ยเขายังไม่น่าจะมีการอัปเดตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ๋อยังไม่มีการอัปเดตเนาะโอเคเสียดายจัง ถ้ามีการอัปเดตก็น่าจะแบบลั่นๆแล้วนะตอนนี้ มันจะมีพวก cri rate cri mage เลยครับผมมือ น่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับทุกคนของเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งไม่เป็นไรนะครับแต่ผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ <coughs> ไอตัวที่เราจะต้องเปลี่ยนแน่ๆจะเป็นเสื้อเกงอาจจะต้องมีการเปลี่ยน meta นิดหน่อยสำหรับใครที่แบบอาจจะใส่แบบพวกวันแม่อยู่อะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าวันแม่ก็ยังคงใช้งานได้นะครับไม่ได้แบบว่าใช้งานไม่ได้นะแต่ว่าตัวของ เสื้อเกงเนี่ยมันได้ cri rate ที่เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็มือได้ทั้ง cri rate cri mage เงี้ยเฟี้ยวมากนะครับผมประมาณนั้นละกันนะฮะแต่ราคาก็แอบเจ็บไปนิดนึงแต่ผมว่าก็ได้อยู่อ่ะstatus ขนาดเนี้ยอันนี้น่าเปลี่ยนมือน่าเปลี่ยนขนาดผมยังอยากเปลี่ยนมือเลยเว้ยจริงแบบเฮ้ยเห็นมือนี้แล้วแบบ ว่ามันน่าโดนมาราคามันไม่ได้แพงประมาณ300อ่ะมือละ300เองอ่ะมันไม่ได้แพงมากแล้ว status พี่แกดีด้วยเงี้ยstatus พี่แกแบบใช้ได้เลยเงี้ยน่าโดนจัดนะครับประมาณนั้นโอเคครับผมสำหรับตัวของสงกรานต์นะครับถ้าจะแนะนำก็แนะนำให้แลกตัวของเสื้อเกงแล้วก็มือนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับหนุ่มๆ